สุขสันต์วันเกิดครบรอบสิบแปดปีนะลูก
ค่ะ
พ่อมีของขวัญวันเกิดให้นะ นั่นไง
ดูนี่
พ่อก็ซื้อรถใหม่ให้ชอบไหมลูก
ชอบค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพ่อ รักคุณพ่อที่สุดเลยค่ะคุณแม่ด้วยค่ะ
เป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
คุณวันเนี้ยติ๋มมันบอกว่ามีคนมาถามหาเราแล้วก็ถามหาลูกด้วยค่ะ เห็นว่ามาจากรายการทีวีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
รายการทีวีเหรอ
อืม
อย่าบอกนะว่าเป็นรายการ
จริงด้วยค่ะ จะใช่รายการวันนี้ที่รอคอยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ฉันกลัวคุณกลัวว่าเขาจะมาเอาลูกเราไปอ่ะ
ผมไม่ยอมให้ใครมาเอาลูกไปเด็ดขาด
แล้ว แล้วถ้าเขาอ้างว่าเขาเป็นพ่อแม่แท้ๆของลูกเราล่ะ
คุณไม่ต้องกลัวนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของลูก แต่เราก็รับโสภา มาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของลูก แต่เราก็รับโสภา มาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ถึงหนูจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ แต่หนูก็รักพ่อกับแม่ที่สุดเลยนะคะ พ่อกับแม่อย่ายอมให้เขาเอาหนูไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ขับรถดีๆนะลูก
ค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โชคดีมีชัยลูก แม่ รอดูนะ
โชคดีนะลูก
ยายหนูมันขับรถเก่งนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยคุณ
เออ สวัสดีครับคือ ผมมาจากรายการวันนี้ที่รอคอย คุณวันชัยกับคุณกนกพรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออคือทางรายการอยากจะขอสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเด็กที่คุณวันชัยรับเลี้ยงเมื่อสิบแปดปีก่อนนะครับ คือพ่อแม่แท้ๆของเขาให้ทางรายการช่วยตามหา
ลูกสาวที่ถูกทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลและลูกสาวที่พวกเขาไม่ต้องการเนี่ยนะ
ใจเย็นก่อนคุณ เดี๋ยวเชิญเข้าไปเคลียร์ข้างในก่อนดีไหมครับ
ดีค่ะ วันนี้เราจะได้เคลียร์กันให้รู้เรื่องกันเลย
ครับ
เชิญครับ